ลุ เพลา อาทิตย์ สถิตยำ ขึ้น6 ค่ำเดือน 4 ปี 92ไทยจัดทัพ รับยุทธ สุดลำพอง ออก ไปปอง รอบรั้ว แขวงตัว เมือง จนประทัก ข้าศึก ที่ฮึกเหิม เจ้าแปลเริ่มใส่ช้าง ไม้ล่างเรือง เข้ารุกไล่ ไทยกษัตริย์ ด้วยขัดเคือง ได้ ท่าเยือง อย่างรี เงือปลี ฟัน สุ ริโย โหช้างเข้าควางห่วง เจ้าแปลจวงเต็มแรง เลือดแดง บาน ศพคอช้าง ร่างขาด อนาถครัน ช่วย หัวทัน ตัวตาย ชีพวาย พริง วี รกรรม นำชื่อเลื่องลือไกล พระศพได้ถูกปลง ณ คงที่ ศพสวรรค์วัดหลัก ปักพิธี กลายเจดีย์ศรีสุริโยทัย